คุณแม่ขา ลีลดา จะพาภูริตาไปเที่ยวนะคะวันนี้ โอเคจ้ะหนู ค่ะ หนูจะต้องรับชะตากรรมนะลูก ถึงหนูจะเป็นฝาแฝดกัน อีกคนจะต้องไปได้ดี ส่วนอีกคนต้องอยู่กับ ใครจะเป็นคนเลือกที่จะอยู่กับแม่จ๊ะ หนูเสียสละให้น้องได้ค่ะ หนูจะอยู่กับแม่เอง พี่ แต่หนูไม่อยากไปอยู่เรือนใหญ่เลยค่ะ ไม่เป็นไรนะ เราอะ จะต้องเจออุปสรรคหลายมากมาย น้องจะต้องเป็นดาวเด่น หรืออยากเป็นดาราที่น้องใฝ่ฝัน ยิ่งมีคนดีๆเข้ามารับช่วงต่อดูแลจากพี่เนี่ย พี่ยิ่งดีใจ ขอบคุณค่ะพี่ น้องไปพักเถอะลูก ไปพักเถอะน้อง ขอบคุณนะพี่ ไป เราจะไปเล่นกัน เราจะกลับมาทันงานแต่งใช่ไหมคะ ใช่ เราต้องไปลา น้าที่เคยดูแลล่ะ เขาก็ช่วยดูแลข้าว ดูแลน้ำเรา ลุงคะลุง หนูคงอีกหน่อยหนูคงต้องทำงานให้ลุงคนเดียวแล้วนะคะ ภูริตาจะต้องไปอยู่ที่อื่น ไม่เป็นไรจ้ะภูริตาจะไปอยู่ที่อื่นเหรอ ใช่ค่ะ เขารับแค่คนเดียว เขารับแค่ภูริตา ช่างจะจ้ะ หนูไปกินข้าวต้ม โอวัลตินที่ข้างบนก่อนก็ได้นะหลาน ค่ะ อร่อยจังเลยค่ะ เราคงจะต้องหยุดแค่นี้เนาะ ไม่ต้องเศร้านะ เดี๋ยวพี่ จะดูแลเองไปตลอดนี่แหละ ถ้าพี่มีเวลา เดี๋ยวพี่จะตามหาเราให้เจอ ใครมาทำร้ายเรา ต่อหน้าพี่ พี่จะแก้แค้นให้ เข้าใจไหม แต่พี่คงจะแสดงตัวตนไม่ได้ เพราะว่า อีกหน่อยเธอจะต้องเป็นคนดัง ส่วนพี่ ก็จะเป็นคนไม่ดัง ใครทำอะไรน้องพี่ พี่จะดูแลน้องอยู่ห่างๆ ค่ะ ถ้าหนูแอบจากบ้านมาอีก แล้วหนูจะมาเล่นกับพี่อีกนะ ได้เลย
เนี่ยบ่ตัดแต่เขียวมันบ่ปรุงเถอะเนาะ
เราลากันตรงนี้นะพี่ อีกหน่อยว่าที่สามีหนูก็จะมารับแล้ว ได้ แต่พี่ อย่างเงี้ยล่ะ ต้องไปรับ คู่หมั้นของเขาแล้วล่ะ
เห็นมึงเบิ่งอยู่ป้ายเบิ่งอยู่บิล เบิ่งอยู่อันใบนั่น เขาเขียนบอก อ่านหน่อยนะ ว่านะ
คนนี้ก็แค่คู่หมั้น เราก็ต้องไปเจอกันหลายครั้งอยู่แล้ว ว่าไงจ๊ะ พี่มารับแล้ว สวัสดีค่ะพี่ เขามารับแล้ว ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ อยู่ได้ไม่เกินครึ่งวันเอง ไปดีกว่า
เดี๋ยว